สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พาเก็บเห็ดค่ะ ดูค่ะ ดู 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 ประสบผลสำเร็จนะคะ ดูแต่ละคน เห็ดแดง แถวนี้เขาเรียกเห็ดก่อนะคะ คือดอกใหญ่มากค่ะ โตๆ ดูค่ะ แต่ละดอก เห็ดภูเขานะคะ เห็ดภูเขา ตอนนี้เราอยู่ยอดภูเขาสูงสุดเลยนะคะ เราขึ้นมาเก็บเห็ด ดู ดู ดูดอกแต่ละดอก สวยงามตามท้องเรื่อง สวยเหมือนคนเก็บเลยนะคะ ดูค่ะ ดู ธรรมชาติสร้างมานะคะ ดูดิ แล้วก็ดูดอกเนี้ย ดู สวยงาม เท่ากับหน้าคนเลยนะคะเนี่ย แต่ละดอกสวยงามมาก ใหญ่มาก โอ้โห ดูนะคะ สำเร็จค่ะ สำเร็จ คลิปนี้พามาเก็บเห็ดนะคะ แล้วก็จะพาดูบรรยากาศรอบๆ ภูเขา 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 ภูเขาอยู่โน่นค่ะ ฝั่งทางโน้นภูเขา แล้วก็อันนี้คืออยู่ยอดเขา ยอดเขาก็จะประมาณเนี้ย ดูนะคะ เห็ดมันจะอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ อ๋อ เดี๋ยว กำลังหาอยู่ว่าเราจะเจอสักดอกไหม เดี๋ยวให้ดู แต่บรรยากาศตอนนี้คือว่าสุดยอด ลมเย็นนะคะ นี่เลย สวยงามตามท้องเรื่อง พอเราขึ้นมาข้างบนนะคะ โน่นเลยค่ะ ภูเขา เห็นไหมคะ อีกลูกหนึ่งฝั่งตรงข้าม บรรยากาศประมาณนี้เลย เนี่ย เราก็จะเดินเก็บเห็ดประมาณเนี้ยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องมาก เห็ดก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้นะคะ เห็ดถ้าภูเขา เห็ดภูเขาก็อยู่ประมาณเนี้ย อยู่ใต้ต้นไม้ ริมต้นไม้ นี่เลย สวยงามนะคะ โอเคค่ะ ขอตัวไปเก็บเห็ดก่อนนะคะ เพราะว่าเห็ดกำลังออก นี่ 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 ทุกคนมาดูตรงนี้ เห็นไหมคะ เห็ดมันก็จะเกิดอย่างเงี้ย ขึ้นมาอย่างนี้เลย ดูค่ะ กำลังจะโผล่ค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เห็ดประมาณนี้เลย สวยๆ โอเค โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวขอตัวเก็บเห็ดก่อน กำลังสนุกกับการเก็บเห็ด ถ้าชอบกดไลค์นะคะ กด Subscribe ค่ะ ติดตามคลิปต่อไป เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย